รายละเอียดค่าคันค่าบ้านพัก ราคาอะไรยังไงคะ
ได้ค่ะ ค่าคันเบ็ดก็เหมือนเดิมนะคะ คันเบ็ดละห้าร้อย
ค่ะ
นะคะ มีคันเบ็ดมาเองก็เสียคันเบ็ดห้าร้อยแล้วเราก็มี sport day นะคะ ในวันจันทร์กับวันพุธนะคะ ที่ไม่ตรงกับวันหยุดนะ
อืม เรามาชมมือปั่นลำกันค่ะวันนี้ ขนมปังหมดนะ ลำไปก่อนนะวันนี้
โอ้เจ๊ได้ลงน้ำแน่เลย
พ่อมาเหอะ พ่อมาเหอะ ใหญ่เร็ว
ฮะ
ใหญ่
เอ้าแม่ไม่เล่นต่อ
เอาเลยเอาเลย
ลงน้ำนะ
เออลงน้ำ กูเสียวค่ะแม่ติดปู
อยู่ครับ โอ้ย เออเจ๊จับหัว
เดี๋ยวที่กระชังมันร้อนด้วย
พลาดไปเถอะ นี่มีน้องอุ้มอยู่ข้างหลัง
นี่เลย เออ น้องอุ้มถือสวิง
ขยับขยับ อ่า
ข้างไหนหนึ่งสอง สอง
โอเคครับโอเคเออเท่อยู่ข้างหลังนี่แหละ
ถือสวิงโชว์ด้วย
ย้อนแสงไหม
เดี๋ยวพี่ลองแคปดูให้
ผัดกัน
แล้วใหญ่เลยนะ
ตีปุ๊บก็มาปั๊บ
ใหญ่เลยพ่อ
ตีปุ๊บก็มาปั๊บ
ใหญ่เลยค่ะ
ใช่ค่ะ อ่า ตี เราก็อยู่กันที่บึงสำราญนะครับผม
ก็เริ่มบ่ายๆเย็นละ
ใช่ก็สนุกกันเหมือนเดิมครับผม ไม่ผิดหวัง โอเคงั้นตรงได้ละ คุ้มครับอ๋อโอเคโอเคไม่เป็นไร
มา มา เร็ว
โอ้โห นิ่งดิ สองสองโอ้โห โอ้ no เจ เอ็ม no power มาไหลไปเลยไหลนี้
เอ้า
โอ้ย ไม่เข้าไม่เข้าเข้าแล้ว ให้ปลาสู้ข้างหลังหลัง โอเค โอ้ย โคตรสวยมากเบน
เฮ้ยมันหย่อนแล้วอะเอ้ยทุนไม่อยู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 ่
เบนมา มาสวนมาสวน เจ้าแนวตั้งหรือแนวนอน
เดี๋ยวตั้งกันแหละ <laughs> บอกว่าไม่ให้ตีไม่ให้ตี <laughs> เอาตีทิ้งไว้ก่อนเนี่ยนั่งชิวๆใช่ไหม ไม่ชิวครับ ในช่วงเย็นแล้วค่ะจะสี่โมงแล้ว ปลากินเรื่อยๆค่ะ หางตัวนะตีตัวหนึ่งเก็บคันทีหนึ่งตีตัวหนึ่งเก็บคันทีหนึ่งไม่ได้ เออไม่ใช่ว่าปลากินหางตัวเปล่าตีกินปุ๊บเก็บคัน
เรามานำเสนอบรรยากาศ
อ่าใช่ใช่ได้ได้โชว์ปลามีปลาโชว์ค่ะวันนี้เออ เออขอบคุณน้องเบนด้วยที่มาร่วมสนุกกันวันนี้
ครับผม
อืม ระวังสายหงายหลังนะเว้ย
ลาก ลากลงหลัง เนี่ยลงหลัง
เออระวังสายหงายหลังนะเว้ยกลัวขาดไม่ใช่ <laughs> ยันดีๆนะเว้ย
ขอบคุณครับ
ได้
สวย ครับปล่อย
โอเค
ขอบคุณครับ ถามความรู้สึก
อันนี้นะ
สุดยอดครับ ยอดนะมันนะ
โอเค นั่งกินเบียร์ขอบคุณครับเจ๊
ครับ
เจ๊เป็นไงสรุปช่วงเย็นดีกว่า
มากลับบ้านเลยเลยอ่ะ
เรากลับแล้วได้ได้
เออพูดเลยก็กลับบ้านเลยดีกว่าปะเออสี่โมงแล้วไม่ได้รวนไปหมดแล้วกู
โอ้เจ๊แม่งลิ้นพันว่ะ
<laughs> อัดปลาอัดปลาแป๊บเดียวกูรวนไปหมดละ
ใช่เดี๋ยวจะถามว่าน้องอุ้มหายไปไหนทำงานศิลปะครับผม ไหนไหนในช่วงงานศิลปะให้กล้องดูหน่อย
เหรอลูกเข้าคลาสเข้าคลาส
อ่าเข้าคลาสเรียนนะครับผมก็อ่าไม่ได้ตกปลากัน
เอาไว้โอกาสมีแพกลางดีกว่า
เออเดี๋ยวให้น้องอุ้มเล่น
เพราะว่ามันเล่นค่อนข้างยากเพราะว่าซ้ายขวามีคนหมด
ใช่ พอ เอฟ ซี ถามมาบอกอุ้ยเดี๋ยวนี้น้องอุ้มไม่ให้ตกปลาเลยอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
อืม
มีบ้างปะปลายค่ะแต่ยังเขายังเรียนออนไลน์
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ต้องเก็บงานตามงานกันก่อน
ครับครับอ่ะติดตามกันช่วงเย็น
ไป
คันหายไปไหนหมดวะเจ๊
ลงสามไม่มีไม่เหลือ
ที่หลังลงคันเดียวนะ
ไม่คุ้มค่าคัน อันนี้ก็ประมาณสี่ห้าโมงค่ะ คลื่นลมแรงค่ะ กรมอุตุเขาว่า
วันนี้จะหนัก
วันนี้จะหนักดูข้างหลัง โอ้ยมาอีกแล้วกู <laughs> ดีแล้วมีผลงานแล้ววันนี้ได้พักแล้วนะ ผลงานแล้วครับ โอ้ยตกใจ
แต่ใจเย็นเถอะ เฮ้ยวันนี้กินดีนะ เฮ้ยมันเหมาะว่ะเบนซ์ เบา เฮ้ยมันเข้าว่ะ เออ มันอ่านเหมือนโปรเลยว่ะ
เออแบบเข้ามือว่ะ
เฮ้ย เอาไม่เอากำไรเลยเอาสี่หมื่นสอง เนี่ยเราว่าแต่เจ๊เราจบเกมเร็วอ่ะ
เอ้า
ของมาถึง
มันคนละอย่างเออของมันถึงเห็นไหมล่ะ
นะดู action ทันเด็ก
มันนุ่ม
โอ้ยไอ้เบน แล้วเอาอีกแล้ว
ฝีมือน้องเบส สุดจัด
เอาคันคัน
ปะโอเคค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับเจ๊ผมพอแล้วนะวันนี้
สถานการณ์ตอนนี้ค่ะ เอาไงดีไปต่อหรือพอแค่นี้
พอก่อนดีกว่า
โอ้โหตายแล้ว ใครบนบานศาลกล่าวไว้ยังไม่แก้บนฟ้าผ่ามานี่ตัวใครตัวมันนะ
เฮ้ย
มืดมาก
บนไว้วะเนี่ย เคยสาบานอะไรวะถ้าถ้าไม่มีก็
อ่าไม่มีก็ไม่ต้องกลัวตีเบ็ดเด้
ตีเบ็ด ไอ้เบ็ดหายไปไหนหมด
มืดมาก เอ้า ถึงถึงก็เก็บคันหนีกันแล้วครับได้ตัวหนึ่งเก็บคันขึ้นครับ เดี๋ยวเรารอดูก่อนค่ะถ้าฝนตกหนักก็อาจจะต้องเก็บคันก่อนเนาะ
ตกปลาแล้ว
ว่ากัน ฝนตกหนักเลยอ่ะ ฟิวอัดปลาตอนฝนตกครับ
สมใจน้อง
จัดไปดีครับ
สมใจ
ระวังลื่น <laughs> น้องบอกอยากมี feel อัดปลาตอนฝนตกค่ะ
อ่าอ่าอ่า
เราบอกตีไปเลยไงก็โดน
ใช่
เป็นเรื่องครับ <laughs> ไม่มีชุดแล้วด้วยชุดหมดแล้วด้วย ตอนนี้ฝนตกหนักเลยนะเราก็พักไว้ก่อน
แต่น้องไม่พัก
แต่น้องไม่พักน้องอยากอยากอยากลองอยากลองอยากลองว่าเฮ้ยถ้าฝนตกเงี้ยมันจะกินไหมนะ ก็จัดไปค่ะเบา
อยากมี feel
ๆอ่า
ปลา
ฝนพรำ อยู่ไหนแล้วเนี่ย
มองเติมเหรอ
ไปผลผล นี่ค่ะมือช้อนปลาแล้วครับ
มองเติมเหรอ
น่าเกลียดอ่ะพ่อ
ทำไมปล่อยให้ปลาจูงขนาดนั้นผมมาสอบลงสอบเอาเนี่ย
เออวันนู้นมันกลับไปนี่ระบมว่ะ
แฟนถามบอกเจน
เดินไปไหนมา
ไปไหนมา
โอ้ย
แน่แต่
ถึงกับนั่งถึงกับนั่งแล้วค่ะ
เออ
ถึงกับนั่งงัดหน้าแพแล้วค่ะ
พี่น้องจัดการเลยครับ
ท่ามกลางสายฝน เขาและคันเบ็ดของเขา เพื่อทีม เขาสามารถทำสำเร็จแล้วค่ะ โอเคไปเลย
ไปนะ โอ้ยถ่ายเทปไม่ทัน
แดดล่มลมตกนะคะฝนก็ตกพรำๆเพิ่งจะหยุดไป
ครับ ใช่
จากที่หนักเมื่อสักครู่นี้
นะ
ก็ มาทานข้าวกันดีกว่าช่วงเย็น
ใช่ อืม
นี่ก็ง่ายๆเลยค่ะ
ครับ
อาหารที่บ่อ ลาบ ผักทอด ห่อหมกมะพร้าวอ่อน
ห่อหมก ปลาทอด
ผัก ปลาแรดทอดตะไคร้
เออโอ้ยอดกินเลยเจ๊
ปลานิลต้องตกเอง
ปลานิล เอออยากกินปลานิลที่เขาบอกว่าอะไรนะที่บึงสำราญเขา
ราดพริก
signature ราดพริก
เออราดพริก
แม่อดกินคราวหน้าเดี๋ยวเอาปลาเก๋งมาเล่น
เออ นะกินปลาแรดของบ่อไปก่อนนะ
อ่าอ่าอ่า
คราวหน้าตกปลานิลกินนะโอเค
อ่าใช่ใช่ใช่
ไปทานข้าวกันค่ะ ตีไปก็กินครับ อุ้ยตีเองกินเองแล้วมัดเองนะครับไม่เล่นแล้วไม่มีใครเล่น <laughs> ไม่มีใครก็เล่นด้วยแล้ว ตีเป็นกินไม่ไหวแล้วครับ พักกินข้าวไปสองชั่วโมงนะฝนตกเมื่อกี้เนาะ
ครับ
ก็ได้อะสองชั่วโมงนี่ก็หกโมงแล้วมั้งลูก อ๋อเหยื่อมันเหลือแล้วตีตี ตีก็กินอีก มิซะ
ได้อยู่นะ
ได้อยู่นะ ปลามันรู้งานจริงค่ะพอมาปุ๊บก็วิ่งเข้าตอนะเข้าซ้ายเข้าขวาต้องงัดกันออกมาเอา จบเกมเร็วเกิน ยังยัง ยัง โอ้โห ไง อื้อหือ ไงพลัง action คันวันนี้ได้ test ค่ะ เต็มระบบนะ
ไม่พูด
<laughs> พูดอยู่คนเดียวเลยกูไม่มีใครคุยด้วยเลย <laughs> หน้าแพค่ะมันมาก ตรงนี้แหละที่นักกีฬาเขาชื่นชอบกันที่บึงสำราญ ไม่ว่าจะเป็นแพกลางหรือในโซนบ้านนะ นี่แหละคือเสน่ห์ของมันค่ะ มีพักมีพักเว้ย รอนั่นแหละรอนั่นแหละพี่มินลากเข้าโอเค ใส่สวยๆวันนี้ไซส์สวยๆนั่นเลยนะ โดนอันนี้โดนหน้าแพ้จัดจ้ะเน้นๆดูหน้าเลย ทำไมหน้าแดงครับ เอามาเดี๋ยวยกช่วยน้องยก กูบอกแล้วอย่าคุยโอ้โห ไซส์นี้ก็ ลงคอกได้อะ ไซส์แต่ละตัวค่ะของที่นี้วันนี้นะ ไซส์นี้ซะสวยมากเลยค่ะ เน้นๆแน่นๆกันไป แน่นๆกันไปค่ะ วันนี้ที่บึงสำราญ เป็นไงคะคุณ
สุด
สุดครับวันนี้ครับ
เดี๋ยวรอเบนซ์หน่อย
ฟิตมากครับวันนี้ ต้องให้เขาเลยครับ ครับตีไปก็โดนเลยคามืออ่ะยังไม่ทันวางคันอ่ะเดินมาวางคันปุ๊บเท่านั้นแหละ
กูบอกแล้ว
ขอให้น้องระบมครับพรุ่งนี้
ขอให้น้องโชคดีดีว่า
หกโมงกว่าแล้วค่ะจะทุ่มหนึ่งแล้ว
โอ้ยเธอ
เราเราไม่เลิกตกปลาก็ไม่เลิกกินนะ นะสายใหญ่ไหม
น่าจะไม่ค่อยไม่
อืม
ไม่รู้หลอกหรือเปล่า ล้อ
ไม่รู้ว่ามันเล่นหน้าแพอีกหรือเปล่านะ บางทีลากเข้ามาโอ้โหแม่งมากดข้างหน้า รู้สึกว่าเฮ้ยเมื่อกี้ยังไม่หายเหนื่อยเลยปะใช่ปะ
หนูเพิ่งอัดไปเมื่อกี้
พอตอนแรกก็ว่าหายเหนื่อยแล้วนะแต่พอเล่นเล่นไปทำไมกูยังเหนื่อยอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย
เป็นอะไรที่
เออ
หลังเป็นไงบ้างครับ ไม่หลัง ผมจะหักกัน
เนี่ยที่เขาบอกปวดหลังปวดหลังเงี้ยนะ
โอ้ย
อ
เรียบร้อยโอ้
ื ม
ย ปลดกลางกาด
พอเบนบอกดีแล้วแหละไม่งั้นมันต้องกดตรงนี้แหละ
นี่นะ ปลดบลูทูธปลดบลูทูธ
เออ บอกดีแล้วที่มันหลุดนะไม่งั้นนะ
อ๋อ
ข้างหน้าแน่ๆ ลุยต่อไหมครับ
ต่อดิครับต่อ
ไปให้สุด ไม่รู้อะไรนะ แต่แป๊ดแน่นะ
ไม่หมายถึงโอ้มันแป๊บอยู่แล้วนะ
ตีท่านี้ไปทางนี้ตลอดเลย
ไปแล้วมันคุมทิศทางไม่ได้แล้ว
โอ้ยอย่างนี้หนักๆด้วยบอกเลย
ไม่แว้นเลยอย่างนี้
หนักๆเลยบอกเลยไม่ใช่แว้นด้วย
เฮ้ยเอาสวิงออกมาเลยดิ โอ้โหเนี่ย
เรื่องนี้ไม่ต้องงอหรอก
เล่นนานเนี่ย
จับเวลาไปถ้าฟิวเนี่ยสิบนาที
นี่ก็อย่างนี้ไม่ต้องไม่ต้องเล่นไม่ต้องเอาออกหรอก
ไม่ต้องออกไม่ต้องออก
โอ้ยคอเคล็ดเหมือนกันนะเนี่ย
อ่าถ้าฟิวนี้ปาพาไปเลยสิบนาที
โอ้โหออกขนาดนี้
เข้าไป
ปลาเข้าแล้วบอกพี่แล้วกันนะ พี่ตั้งกล้องไว้นี่นะ
โอ้โห ต้องไปดูเบรกน้อง
โอ้โห ฝั่งนู้นละเบนเอ้ย สวยละเบน
ลงน้ำดีกว่าตรงนี้
เออที่ตกเองอัดเองเว้ยเฮ้ยอย่างงี้ก็ต้องลงดิวะเมื่อจะแห้งอย่างงี้ดิวะ
มันก็ต้องลงอยู่แล้ว
ชุดเอามาไม่พอบอกเลยครับวันนี้
โอ้
จะไปแพกลางกันนะปลาลากไปแพกลางกันนะ
ดีนะจู่สายเยอะ
เออ
อ่ะเดี๋ยวพ่อให้ก็ได้จะได้จะได้
สายเล็กด้วยไง น้องจะได้เดินได้ อยู่นู้นเนี่ยเห็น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 หัวมันขึ้นเมื่อกี้มันขึ้นน้ำขึ้นมาไปอีกแล้วครับ
นั่นแหละเย็นๆอย่างนั้นไอ้นี่อย่างนี้แหละไม่ค่อยมีคนแล้วเล่นสบายๆ
สวยๆเลย ลงน้ำอีกรอบมันก่อนกลับ ตัวนี้จบแล้วนะกลับไปเลยนะ
ว้าว สมควรแก่เวลา
โอ้มีไซส์ค่ะ
ไม่เอานะผัดสองไม่เอานา
ไม่มีนะพี่บอกเลยพี่ไม่เอานะ
ไม่เอานาเล่นเองนาตีเองที่บอกแล้วตีเองกินเองนา ตีเองก็ต้องเล่นเองนา
เป็นบอกสุด
รอถ่ายรูปกับปลา
<laughs> มีการนั่งแบบว่าเฮ้ยอย่าดังเฮ้ยเอ้ยแบบว่าอย่าดังต่อเนื่องนะอะไรอย่างเงี้ยอย่ากินนะปลาอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้บอกพี่ว่าอะไรเฮ้ยเดี๋ยววันนี้ผมขอมาถ่ายรูปกับปลาพอนะพี่
เออ
เหนื่อยเหนื่อยกว่าปกติ
เฮ้ยมันมาแล้วใช่ป่ะมันก็ต้องให้ถึงที่สุด น้องอยากเหนื่อยพี่ก็จัดให้ โอ้ยโอ้ยใจเย็น โคตรเสียวอะ
ครับเข้าโฆษณาแป๊บนึงนะครับหัวเชื้อครอบครัวติดบ่อ
<laughs>
มีวางจำหน่ายใน Shopee แล้วนะครับ
ใน Lazada ด้วยค่ะ
ครับผมติดตามกันครับ
ไปต่อกันน้อง
ได้เหรอพี่
ได้ได้เดี๋ยว
ได้นะ
ก็เราก็เราเล่นนานนะก็ต้องตัดโฆษณาปะวะ
เออ ต้องตัดโฆษณาแล้วเว้ย
เออ เบนบอกกูหมดแรงกันตรงนี้แหละ ตัวตัดกำลังเลยอันเนี้ย มาดูไซส์กันค่ะโอ้โหกริกกริกอะเอ็นอะ
โอเค อยู่ข้างหน้า
น่าจะยอมยาก
มืดแล้วลูก เอาได้แล้ว
นะแต่เขาจะได้กลับบ้านกลับช่องแล้วลูกเอ้ย <laughs> เขาเหนื่อยแล้วลูกเอ้ย โหนคันแล้วอะ เป็นโหนคันแล้วก็กระชังรอเลยเดี๋ยวมั้งเงี้ย
ของไม่เจอว่ะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละตรงนั้นอะวงน้ำนั่นแหละพ่อ
ไม่ต้องเดินตามแล้ว โหโคตรดื้อเลย
โอ้โหดูดิ เขาว่าอยู่น้ำลึกกว่าพ่อ
ลุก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 
กระชอกขนาดนี้มันยังไม่ยอมออกเลย
เข้ามานี่แล้ว
พ่อกระทุ้งกระทุ้งไว้ก่อนเด็กกระทุ้งให้มันมีคลื่นน้ำลงไปก่อน
โอ้โหเข้าไม่เลย
ยังไม่เข้าบ้านคนอื่นปะล่ะ อืมเข้าซอกนี้ฮะ
โอ้โห
ลากออกไหม
เจ๊ต้องสปอตไลท์แล้วมองไม่เห็นปลา เข้าใต้แล้ว
ถุงติดแน่เลย
เข้าใต้บ้านแล้วเนี่ย ติดติดปะล่ะ
ขึ้นแล้วเนี่ย
ตึงแล้ว เข้าใต้บ้านแล้ว
มันนอน
นอน พอมันพันเสร็จมันนอน โอ้ยมาถึงขนาดนี้แล้วนะ นี่เด็
ปล่อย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 
เพราะน้ำมันตื้น
ปล่อยสายปล่อย สาย
ตอนนี้เข้าไปใต้บ้านนะ
มันกำลังออก
เดี๋ยวพ่อลองสาวเอ็นดู
นั่นไงหัวมันอยู่นี่ โอ้โห
ออกปะไม่ออก มันนอนมุดมุดใต้เสาแล้ว ต้องอัดขาดอย่างเดียวละ ต้องลองงัดนะ ระวังหงายนะค่อยๆ ยังเหนียวดีเว้ย อื้อหือ ออกไหมเนี่ย
ออกแล้วนะออกแล้ว
เฮ้ยออกเฉยเลย ออกเลย สุดยอดระวังเอ็นเป็นแผลด้วยนะ เออนั่นแหละก็ระวังระวังขาดไง
เปลี่ยนมาไม่เป็นไร ผมเปลี่ยนมาใหม่ก่อนมานี่อัน
เอ อหูยออกเฉยอะ
ครับไปที่อื่นก่อนได้ไหม
เฮ้ยอย่าเพิ่งเดี๋ยวมันไปเข้าบ้านนู้น เอาเอาเก็บสายที่นึงเก็บสายที่นึงดิ
ไม่ทันไม่ทัน
ต้องเก็บสายต้องเก็บสายพ่อมันมุดได้
เออไม่ทันเมื่อกี้เกือบทันแล้ว
เบนบอกต่อก๊อกสอง
ล็อกสองครับผม
ก๊อกสองครับผม
มามา โอ้จากใต้บ้านนะ
เออ เอาจนออกนะ
มาขอลูก สักรูปหนึ่งรูปรูปหนึ่ง
โอเคหัวขึ้นละ เอออีกสักรูปหนึ่งนะ
เออ
เอ็น
ไปเราชื่นใจ
เอ็นเป็นแผลนะค่อยๆ
มา
โอ้โหเบน
เอาเปมา
สุดยอด
เอาเปมา
เดี๋ยวเบนพักก่อนให้เบนพักก่อน
เอ็นว่า เดี๋ยวผมจะไปให้ ไม่เป็นไร
อืมเอาหัวเอา
โอ้ย อ๋อชื่นใจ
ปึ๊บ
เดี๋ยวเพิ่งยกตัวเอง
รอสักครู่
ปลาเบ็ดยังอยู่นะเบนระวังดวงโดนหัว
โทษโทษ
ปลาเบ็ดยังอยู่นะเดี๋ยวดูปลา
อะไรอยู่ ยังอยู่นะ
เออ
มาเดี๋ยวลงกับน้อง
เออ
บ้านปกติไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ย อ๋อ อีกตัวหนึ่งครับผม
เออเย็นเย็นเดี๋ยวนะ <laughs> ใครหมดแรงวะ
โอ้โหพ่นน้ำด้วย
อยากถามว่าใครหมดแรง
คน
เออ
คนอยู่แล้ว
โอเคสวยเดี๋ยวพ่อไปถ่ายน้อง อ๋อ
กระชังหนีเราไป โอ้
ได้ไหม
ได้ ยอด
อ๋อ
เอ้ยไปเลย ถ่ายเป็นวิดีโอตลอดแหละ โอ้ยมันกันใหญ่เลยครับวันนี้ กลับบ้านได้สบายใจแล้ววันนี้ สุดยอด
มา เก็บอุปกรณ์
สุดนะ
เดี๋ยวน้องปล่อยปลานะ
เออ
ดูหัว
ทุลักทุเลมากอ่ะ สุด
เป็นไง
ไม่ไม่ผิดหวังนะ
คุ้มครับ
ที่มากับเรา
เออ ครับเป็นไงเมื่อกี้แบบเสียดายไหมที่มันอยู่ใต้บ้านแล้วอ่ะ
ผมเสียดายผมเสียดายเลย
เกือบนึกว่าหลุดนะ
เออ
ตัดใจแล้วตอนแรก
เออกะอัดขาดเลยเว้ยอะไรอย่างเงี้ยนะ
เนอะ
ใช่ครับ
เนอะขอเลยบอกออกมาเถอะ
ก่อนกลับบ้านก่อน
ขอถ่ายรูปหน่อย
ตัวนี้กะลงบ้านแน่
เออ
ใช่ครับ
ไปวันนี้น้องเบนก็มาร่วมสนุกกันนะครับผมอ่า
ครับครับผมครับ
ครับเจอกันเอาเราปิดคลิปกันเลยดีกว่าเจ๊
ๆได้สำหรับคลิปนี้ก็
เออไป ครับ
นี่แหละตามเห็นตามตามที่เห็นเลย
ครับผม
โอ้โห
อ่า นะ
สุดค่ะ
ครับผม
ก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าดีกว่า
ได้
คลิปนี้ก็ลาไปแบบนี้แล้วกัน
ครับผม
กับภาพสวยๆของน้องเบนซ์ปิดท้ายไป
จัดไป
พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ครับ
บ๊ายบาย
เจอกัน
เก็บเก็บเก็บแล้ว เก็บของแล้วค่ะไม่เก็บเก็บแล้ว
อยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแรงมันเยอะ
ไอ้นี่ก่อน
โคตรใหญ่เลย
เออ เออ